มาครับ ถึงหน้างานแล้วครับ ดึงรถคือเก่าหั่นล่ะดึงปิกอัพซ้ำ ถอยถอยถอย พอแล้วบักเบียมลงห้อยโซ่ กดเงี้ยครับวะ โอ้จำล้อ น้ำมาบ่ ขนปาล์มขึ้นรถครับขันบ่ขี้ขาน อีเละขนขึ้นเลยเดี๋ยวให้เพิ่นขนปาล์มขึ้นก่อนจังดึงก็ได้ มันจังบ่ได้ขนไกล ที่แรกมันบ่มีน้ำบ่ครับเฮ็ดจั่งใด
ว่าสิลงมาหมองนี่ไง
โอ้มันไหลบัดนี้มันบืนบ่ขึ้นโยกไปเรื่อยบ่
แม่นาย
<laughs> มีหม่องคล้องบ่
เจ๊พอมึงไหนนี่
เอา <laughs> มึงเห็นหุงอยู่บ่
บ่เห็น
มันมีตะขออยู่ตัวตะเก่า
บ่มี
เอาถามเพิ่นแล้วครับคันบ่มี ขอใส่
ขอใครล่ะ ขอใช้เลย นี่ตะขอขอบ่
เดี๋ยวให้เพิ่นมาเกาะเอาให้เพิ่นมาเกาะเอารถเพิ่น <laughs> มีหม้องเกาะใส่บ่ล่ะ
เออ
มีบ่
นี่บ่ บ่แม่นนะ
แต่เก่ามันมีต้องมีตะขอแหม
อืม
เฮือรุ่นนี้มันบ่ทันได้เฮ็ดใส่ตะขอมา
จังไดบัดนี้ต่อใส่บัดนี้
เดี๋ยวให้ให้เจ้าของรถเพิ่นมาเกาะเอา
นี่บ่
เดี๋ยวให้เพิ่น คัดซีมันฮอดไสเบมเบมคัดซีมันฮอดไสข้องคัดซีแหม
ฟรีบ่
นี่นี่หูนี่สอดได้บ่นี่
เอ้ย
นี่นี่สุดคัดซีนี่ นี่มันมีหม้องสอดบ่นี่นี่ละเลขตัวนี้
มีผีทั้งนี้ทั้งหลายถึงจะมาเบิ่ง
เออสอดนี่ละสอดใส่นี่ละ
นี่บ่
เออสอดใส่คัดซีมันนี่
ข้างหน้านี่
แม่นแล้วก็เกี่ยวอ้อมมาพี่เกี่ยวอ้อมมาทางพี่เกี่ยวอ้อมมานี่แหม
อ้อมพี่บ่
เออ
เออ
อ้อมมาพี่
มันสิบ่แตกบ่วะ
บ่คันสอดใส่คัดซีบ่ค่อยเป็นหยังดอก
เฟรมไม่แล้วลูกพี่
ฮะ
เฟรมไม่แล้ว
มันก็ลอดใต้ติ
รอดไตบ้านรอดไตให้แตกก่อนละ
ลอดใต้บ่ได้บ่
บ่ได้
เออบ่เป็นหยังดอกมัน
มันเสียงจีบบ่รอดขึ้นมาสิบ่
เออมันลอดได้บ่
ได้อยู่ จีบบ่
เกี่ยวเกี่ยวลงล่างได้บ่
เออเดี๋ยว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 
เอามันมีหูอยู่บ่ลงล่างเอามันคือปิดมันปิดได้ล่ะบีม
ใส่
เออแต่เก่ามันมีตะขอเดะสงสัยรถโม่เขาเจ้าเอาออก ได้บ่
บ่ว่ะ
นี่ล่ะหม้องนี้ล่ะเป็นตาแข็งกว่าหมู่แล้ว
เอาเข้าบ่ได้บาดนี้
สอดสอดลอดขึ้นมาเทิงก็ได้ลงมา
ตอนนี้ตอนนี้
ฮะ
สอดมันแหละเทิงๆแล้วนี่
มันบ่ลงบ่
บ่มันเข้าบ่ได้มันอันนี้
มึงถอดตะขอออกก่อน เอาตึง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตึงก่อนตึงก่อนตึงก่อน
อีกอีก อีกอีกอีก อีกไหม
<laughs> ได้แล้วครับ โอ้ ขึ้นละไป เอาขึ้นไปอีก
ขึ้นไปอีกก้อน
ใส่ใส่ใส่เกียร์ว่างก็ได้ครับไม่ต้องเหยียบให้ดอกมันมันมันกระซากคันเจ้าเหยียบมันกระซาก เจ้าเจ้าใส่เกียร์ว่างไว้ เจ้าใส่เกียร์ว่างไว้ไหม ว่างไป ว่างแล้วค่อยๆค่อยๆเออ ดึงให้มันวิดโน่นเผื่อ คันไปเหยียบน้ำก้นกันมันกระซากเด้ยามยามรถจากของคา
มองกันแล้วมองหนึ่งมองต้นมันต้องคุณ เกือบบูดเสียม
อะไร เดี๋ยวผมจะลากขึ้นไปยืน
<laughs>
เอาดีๆเด้อเอาดีๆเด้อ
คือบ่ลากให้มันวิดโน่นนี่ก่อนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ้วนลากให้มันวิดโน่นรถบีมอย่าพึ่ง ฮะ อันไหน ลากให้มันวิดโน่นนี่ก่อนนี่มันยังคาโน่นอยู่นี่ เอาบักบีมมึงเกาะแล้วบ่นี่ ค่อยๆเด้อ
ตรงไปก่อนเลยครับ
เออพอพอพอ วิดแล้วนี่ ปลดโซ่ป่ะนี่
ชั่วเด้อหันไปเอื้อนกำลังตีป้อมอยู่ไปถ่ายอีกเกมนึง
<laughs> อะไรครับ เอาสองร้อยครับ
แล้วเลขมีเลขบัญชีไหมครับ
มีอยู่ครับ
ส่งให้ฮอดร้านเดี๋ยวส่งโอนให้ครับ
ครับผม